4 เหตุผลว่าทำไมถึงต้อง Hoops Thailand ข้อแรกนะคะที่ Hoops Thailand มีสินค้าบาสเกตบอลให้เลือกครบครัน ทุกอย่างที่คนเล่นบาสต้องการ ข้อ 2 ค่ะที่ Hoops Thailand มีบริการที่ยอดเยี่ยมทั้งก่อนการขายและก็หลังการขาย ข้อ 3 นะคะ พนักงานของพวกเราทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในสินค้า พนักงานได้รับการอบรมเป็นพิเศษจากนักกีฬาของเรา ข้อที่ 4 ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน อยากจะลองรองเท้า Hoops Thailand ก็มีสาขาให้บริการมากมาย หรือจะยิ่งสะดวกเข้าไปอีกลูกค้าสามารถสั่งออนไลน์จัดส่งถึงบ้านเลยนะคะ โค้ดส่วนลดประจำเดือนกุมภาพันธ์ 23HSFU ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันมิดเอก็มีอยู่ทุกคนเช่นเคยค่ะ หลังจากที่เพื่อนนะคะ ฟังรายละเอียดการเทรดแบบช็อกโลกของแอนโทนีเดวิสกับลูกาดอนชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังค่ะ เราทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ให้เพื่อนๆพักนะคะ เราไปต่อที่เทรดใหญ่อีกเทรดหนึ่งเลยค่ะเดียรอนฟ็อกซ์ไปร่วมงานกับเวมบี้นะคะ ในขณะที่แซค ลาวีนค่ะ กลับไปร่วมงานกับเดมาเดโรซาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่าย ๆเลยนะคะ เพื่อนๆแค่ช้อปปิ้งผ่าน Product Tag นะคะ ที่พวกเราติดไว้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะคลิกเข้าไปนะคะ แล้วช้อปปิ้งอะไรก็ได้เลยค่ะใน Shopee แค่นี้ค่ะเพื่อนๆก็สนับสนุนพวกเราแล้ว ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ เป็นการเทรดแบบ 3 ทีมนะคะ รายละเอียดค่ะก็คือ San Antonio Spurs จะได้ De'Aaron Fox แล้วก็ Jordan McLaughlin นะคะ ในขณะที่ Sacramento Kings ได้ Zach LaVine ค่ะซีดีซิโซโกสิทธิ์ดราฟต์รอบแรก 30 ปี 2025 จาก Hornets แต่ปกป้องอันดับที่ 1-14 ปี 2027 จาก San Antonio Spurs ปี 2031 จาก T-Wolves สิทธิ์ดราฟต์รอบ 2 อีก 30 ปี 2025 จาก Chicago Bulls 2028 จาก Denver Nuggets และก็ 2028 ของตัวเองกลับคืนมา สุดท้ายค่ะ Chicago Bulls พวกเขาจะได้แซคคอลลิน เทรโจน เควินเฮอร์เดอร์สิทธิ์ดราฟต์รอบแรกของตัวเองปี 2025 ได้คืนมาจาก spurs เป็นยังไงบ้างคะมิเน่เรียกว่าเป็นเทรดใหญ่ของวงการ NBA เลยนะคะ
ครับ
ตอนนี้หน้าตาของลีกเนี่ยแทบจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เราเริ่มกันที่ Chicago Bulls ก่อนเลยค่ะมิเน่
สำหรับชิคาโกบูลส์นะครับต้องบอกว่าทีมของพวกเขาเนี่ยพยายามบริหารจัดการสัญญาที่มหาศาลเหลือเกินของแซค ลาวีนอย่างเต็มที่แล้ว จริงๆแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมาก็พยายามแล้วนะครับแต่ยังหาตลาดให้กับแซค ลาวีนไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าทีมของพวกเขาขยับช้าเกินไป หรือว่าขยับแล้วแต่ว่าสิ่งที่จะได้กลับมามันยังไม่ดีมากเพียงพอ ในฤดูกาลนี้หลายๆ คนอาจจะมองว่าแซค ลาวีนเนี่ยมีผลงานที่ดีนะครับจริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยลุ้นออลสตาร์ได้สบายๆเลย ผลงานอยู่ที่ 24 แต้มกับ 4.5 แอสซิสต์ต่อเกม มีการยิง 3 คะแนนระดับ 44%นะครับ น่าจะได้อะไรที่ดีกว่านี้ ต้องบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่ชิคาโกบูลส์จะสามารถเอากลับมาได้จากการเทรดของแซค ลาวีน ในการเทรดครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นคือทางทีมชิคาโกบูลส์ได้สิทธิ์ดราฟต์ของตัวเองปี 2025 กลับมาจาก san antonio spurs เนื่องจากในตอนนั้นเนี่ยพวกเขาเอาสิทธิ์ดราฟต์อันนี้ไปเทรดแล้วก็เอาเดมาเดโรซานมาในช่วงปี 2021 อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ หลังจากนี้ครับอยากจะให้เพื่อนๆจับตาดูผลงานของทีมชิคาโกบูลส์เนี่ยแหละ พวกเขาจะต้องค่อยๆ ดิ่งลงท้ายตารางครับ จะต้องจบฤดูกาลไม่เกินอันดับ 6 จากท้ายตาราง เพื่อที่จะทำให้สิทธิ์ draft อันที่ว่ากลับคืนมาเนี่ย มีโอกาสลุ้นหวย draft มากยิ่งขึ้น จะอยู่ที่ระดับ 9.5 ถึง 10%นะครับในการลุ้นหวย draft ในการเอาตัวคูเปอร์แฟลกมาให้จงได้
อืม
อันนี้เนี่ยอยู่ที่โชคชะตาวาสนาแล้วล่ะ มากไปกว่านั้นก่อนเส้นตายการเทรดที่จะถึงนี้นะครับ เชื่อเหลือเกินว่าทางทีมชิคาโกบูลส์จะต้องมองหาการเทรดต่อเพิ่มขึ้นไปอีก เข้าสู่กระบวนการสร้างทีมแบบเต็มตัวครับ เพื่อนๆจับตาดูนิโคลาวุสวิชรวมไปถึงลอนโซบอลสองคนนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขยับขยายปรับเปลี่ยนทีมก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าทางทีมของพวกเขาน่าจะมีโอกาสได้อะไรดีๆ กลับเข้ามาจากการเทรด 2 คนนี้ ในส่วนของผู้เล่นที่ได้มาจากการเทรดครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเควินเฮอร์เตอร์แซคคอลลิน สองคนนี้เนี่ยต้องจบฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ก่อนนะครับถึงจะเป็น free agent ดังนั้นพอเข้าสู่ฤดูกาลหน้าครับทางทีมชิคาโกบูลส์มีอยู่เรื่องเดียวครับนั่นคือคาดหวังให้เควินเฮอร์เตอร์เนี่ยกลับมามีผลงานที่ดี เพราะว่าตอนนี้เควินเฮอร์เตอร์กับ sacramento kings ผลงานไม่ค่อยดีครับ การยิง 3 คะแนนที่ดีของตัวเขาตอนที่อยู่กับแอตแลนตาฮอคส์มันหายไป ถ้าเกิดกลับมามีผลงานที่ดีมีการยิง 3 คะแนนที่เฉียบคมขึ้นมาอีกเนี่ยมันก็จะทำให้มูลค่าการเทรดของเควินเฮอร์เตอร์ในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ดีขึ้น เชื่อเหลือเกินว่าทางทีมชิคาโกบูลส์จะต้องมองหาการเทรดของ 2 คนนี้ต่อไป ในส่วนของเทรโจนนะครับคนนี้น่าสนใจ เพราะว่าถือว่าเป็นนักกีฬาในส่วนของสำรอง point guard ที่ดี คล้ายๆกับพี่ของเขาไทอัสโจนนะครับแต่ตัวของเทรโจนเนี่ยยังไม่ถึงศักยภาพยังไม่ถึงกับการเป็นตัวจริงได้ ดังนั้นจบฤดูกาลนี้เนี่ยเขาจะเป็น free agent พอเป็น free agent ปุ๊บแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูตลาดของเทรโจนอีกตัวของเทรโจนจะต้องดูครับว่ามีทีมไหนให้ความสนใจไหม มีทีมที่ดีกว่าชิคาโกบูลส์หรือเปล่า ไปอยู่แล้วมีโอกาสได้เล่นมากน้อยแค่ไหน ทีมที่จะไปอยู่เนี่ยจะสามารถลุ้นเพลย์ออฟได้ไหมจะไปได้ไกลมากกว่าที่ชิคาโกบูลส์จะเป็น และเขาได้โชว์ผลงานมีโอกาสจะรับสัญญามากขึ้นในอนาคตต่อไป อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เทรโจนเขามองอยู่ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวของเทรโจนแล้วก็เอเจนต์ของเขาเนี่ยมองดูแล้วยังไม่มีทีมไหนน่าสนใจนะครับ ก็อาจจะตกลงสัญญาอยู่กับชิคาโกบูลส์ต่อ ในจุดนี้ชิคาโกบูลส์ก็น่าจะใช้สัญญาของเทรโจนในอนาคตพ่วงการเทรดต่อไป เพราะว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมก็เป็นไปได้ ดังนั้นสำหรับดีลนี้นะครับถือว่าชิคาโกบูลส์ทำเต็มที่แล้ว แม้ว่าจะน้อยกว่าที่แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยคาดคิด เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าฝ่ายบริหารหลายต่อหลายครั้งของชิคาโกบูลส์เนี่ยขยับช้าไป สิ่งดีๆที่ควรจะเข้ามาจากการเทรดทั้งเดมาทั้งแซคลาวิน
อืม
รวมถึงอเล็กซ์คารูโซก่อนหน้านี้เนี่ยมันควรจะต้องเยอะกว่านี้ ดังนั้นการเทรดครั้งนี้เนี่ยถือว่าทำให้ชิคาโกบูลส์สามารถขยับตัวได้เพิ่มขึ้น
อืม
หากเทียบกับในฤดูกาลที่ผ่านมา
อืม
และเรามาคอยดูนะครับว่าหมากต่อไปในการเทรดนิโคลาวุสวิชที่เชื่อว่าน่าจะมี รวมถึงอาจจะมีรอนโซบอลอีกคนหนึ่ง และพวกเขาจะได้อะไรกลับมา จะเดินหมากยังไงต่อ และจะมีโชคในการ draft หรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่แฟนๆชิคาโกบูลส์คอยจับตาดูต่อ ดังนั้นในการเทรดครั้งนี้นะครับของชิคาโกบูลส์ให้เกรด C บวกครับ
ฟังแล้วนะคะก็อย่างที่แอดมินเอพูดจริงๆค่ะชิคาโกบูลส์พวกเขาก็พยายามทำทุกอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วจริงๆแล้วตุ๊กก็เชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าการเทรดยังไม่หยุดแค่นั้นค่ะมันต้องมีการเทรดเพิ่มมากขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะนิโคลาวูสวิชดูแล้วไปเลเกอร์ไหม <laughs> โอเคค่ะ
ไป Warrior ไหม
โอ้โหอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งทีนี้ค่ะ เราขยับไปพูดถึง Sacramento Kings กันบ้างค่ะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรบ้างคะมิเน่ Sacramento Kings จากการที่ได้แซค ลาวีนกลับไปร่วมงานกับเดมาเดโรซานอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับ Sacramento Kings นะครับขอเริ่มสิทธิ์ดราฟที่พวกเขาได้มาก่อน การเทรด De'Aaron Fox ครั้งนี้ Kings ได้สิทธิ์ดราฟรอบแรกกลับมา 3 สิทธิ์
อืม
ในขณะที่ลูก้าได้สิทธิ์ดราฟสิทธิ์เดียวนะครับสำหรับ Dallas Mavericks ขอเจาะลึกลงไปนิดหนึ่งบางสื่อที่เพื่อนๆเห็นอาจจะลงแค่สิทธิ์ดราฟรอบแรก 2 สิทธิ์ต้องอธิบายเบื้องลึกแบบนี้นะครับเริ่มกันที่สิทธิ์ดราฟปี 2025 จาก Charlotte Hornets ก่อนนะครับอันนี้ปกป้องอันดับ1ถึง14 หมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนนี้เนี่ย Charlotte Hornets อยู่ในอันดับ 4 จากท้ายตารางถ้าเกิดทีมของพวกเขาอยู่ดีกลายร่างชนะรัวๆจนเข้าสู่เพลย์ออฟได้แบบนั้นเนี่ยแหละครับสิทธิ์ดราฟถึงจะเป็นของ Sacramento Kings ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นดังนั้นตามที่ตกลงกันเนี่ยพอสิทธิ์ดราฟอันนี้มันไม่สามารถจะยกมาให้กับทาง Sacramento Kings ได้มันจะเปลี่ยนร่างนะครับเป็นสิทธิ์ดราฟรอบ 2 2 สิทธิ์แทนปี 2026 กับ 2027 แทนดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ดราฟรอบแรกที่เหมือนไม่ใช่สิทธิ์ดราฟรอบแรกจริงๆเพราะว่า Charlotte Hornets ผลงานแย่มากทีนี้เราไปต่อที่สิทธิ์ดราฟต่อไปที่ Kings ได้มาจาก Spurs ปี 2027 2027 ป่านนั้นเนี่ยโอ้โหเวมบี้เนี่ยอายุ 23 น่าจะลุ้น MVP ไม่ใช่แค่ลุ้น All NBA น่าจะลุ้น MVP แล้วนะครับเล่นร่วมกับ De'Aaron Fox เป็นไปไม่ได้ที่ทีม Spurs ในเวลานั้นจะผลงานแย่ไม่เข้าสู่ Playoff ดูแล้วน่าจะเป็นทีมระดับหัวแถวของลีกแล้วด้วยซ้ำไป นั่นหมายความว่าสิทธิ์ดราฟปี 2027 ที่พวกเขาได้มาจากทาง Spurs มันก็น่าจะอยู่ในอันดับท้ายๆอันดับ 20 กว่าๆมูลค่ามันไม่ได้มากมายขนาดนั้นที่พอจะลุ้นได้หน่อยนะครับนั่นคือสิทธิ์ดราฟปี 2031 ที่ได้มาจาก T-Wolves อันนี้เนี่ยคือต้องไปลุ้นว่าป่านนั้นเนี่ย T-Wolves จะเป็นยังไงผลงานจะเป็นยังไงแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดยังคงอยู่กับ T-Wolves หรือเปล่าถ้าเกิดป่านนั้นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดไม่อยู่กับ T-Wolves แล้วไปอยู่กับทีมไหนก็ไม่รู้แบบนั้นเนี่ยดีไม่ดี T-Wolves ในเวลานั้นอาจจะเป็นทีมที่อยู่ในท้ายตารางกำลังเข้าอยู่กระบวนการสร้างทีมอะไรก็ว่ากันไปสิทธิ์ดราฟต์นั้นนี่แหละถึงจะมีค่ากับทาง Sacramento Kings พูดง่ายๆคือ3สิทธิ์ที่ว่านี้เนี่ยนะครับมีอยู่สิทธิ์เดียวที่ดูแล้วน่าจะมีโอกาสมีสิ่งที่ล้ำค่าให้กับทาง Sacramento Kings ต่อไปทีนี้เราไปดูในส่วนของผู้เล่นต่อหลังจากที่เสร็จเรื่องของการดราฟต์แล้วนะครับซิดี้ซิโซโก้เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่เอาเข้ามาพ่วงในการเทรดให้ทุกอย่างมันลงตัวก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเพราะว่าเขาคือหลักๆแล้วเล่นอยู่ใน G League เป็นดราฟต์รอบ 2 เราก็มาพูดถึงในส่วนของแซค ลาวีนนี่คือตัวเป้าที่ทางทีมได้มาการได้แซค ลาวีนกลับมาร่วมงานกับทางเดมาเรโรซันก็เหมือนกับที่พวกเราเห็นที่เขาเล่นอยู่ชิคาโกบูลส์จะเปลี่ยนหน่อยก็คือผู้เล่นที่อยู่ข้างหลังเขาก็คือตำแหน่งเซนเตอร์เปลี่ยนจากนิโคลาวุเซวิชนะครับมาเป็นโดเมนทัสซาโบนิสส่วนจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ต้องมาดูกันนะครับว่าโดเมนทัสซาโบนิสจะพา2คนนี้ไปได้ไกลกว่าที่ร่วมงานกับนิโคลาวุเซวิชแค่ไหนแต่ที่แน่ๆส่วนตัวมองว่ายังไงก็ไม่ถึงแชมป์แน่นอนครับโดยเฉพาะอยู่ในฝั่งตะวันตกที่โหดร้ายแบบนี้เอาแค่ลุ้นเพลย์ออฟยังยากเลยแอดมินตูนว่างั้นไหมล่ะ
จริงจริงค่ะ
แซค ลาวีนเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่สามารถทำแต้มได้ หลายมิติมากนะครับ 3 คะแนนระยะกลางสร้างจังหวะการทำแต้มเล่นเกมสวนกลับเร็ว เล่นร่วมกับเดมาเดโรซานได้สบายๆ เราเห็นแล้ว แต่ปัญหาของ Sacramento Kings ที่จะต้องเจอก็คือการเล่นเกมรับ De'Aaron Fox เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่ไม่ได้มีเกมรับที่ดีมากมายขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าตั้งใจเล่นเกมรับ แล้วก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง คือดีกว่าแซคลาวีนแน่นอน และเพื่อนๆดู roster ของ Kings ในเวลานี้นะครับ มาลีกมัง เดมาเดโรซานแซคลาวีน 3 คนนี้เนี่ยไม่ได้ขึ้นชื่อในการเล่นเกมรับเลย แบบนี้เนี่ยมันยิ่งไปโหลดงานให้กับคีออนเอลิสรวมถึงคีแกนเมอรี่หนักขึ้นไปอีก ถูกไหมมันจะเหนื่อยมากในการเล่นเกมรับ โดยเฉพาะการเล่นเกมรับวงนอก ปัญหาต่อไปในการขาดดีแอรอนฟ็อกซ์นะครับนี่คือคนที่จะ run เกม run play ต่างๆ คุม play เป็น playmaker ให้กับทีมเนี่ย จะเป็นยังไง คือแน่นอนว่าเดมาเดโรซานแซคโรวีน มาลีกมังเนี่ยก็พอจะ ช่วยได้บางจังหวะของแต่ละคนเนี่ยทำได้คนละนิดคนละหน่อยคนละนิดคนละหน่อย แต่ไอ้คนละนิดคนละหน่อยเนี่ยมันสามารถกลบการที่พวกเขาเสียดีแอรอนฟ็อกซ์ไปหรือเปล่า รวมไปถึง rookie อย่างเดวินคาร์เตอร์ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะทดแทนการเสียดีแอรอนฟ็อกซ์ไปได้มากน้อยแค่ไหน ตอนแรกจริงๆ แล้วยังเคยคุยกับแอดมินตูนรวมไปถึงพูดคุยใน Playback ให้เพื่อนๆฟัง ว่าถ้าเกิดฟ็อกซ์ไป spurs จริงๆเนี่ย ตัวเป้าที่เขาอยากจะได้เข้ามาร่วมทีมเนี่ยก็คืออย่างสเตฟอนแคสเซิลมันจะเป็น story ที่ดีมากเลยนะ Kings คือราชา ราชาต้องการปราสาทแคสเซิลนี่คือปราสาท มันจะลงตัวมากเลย แต่ไปไปมาๆไม่ได้ผู้เล่นที่อายุน้อยเอามาพัฒนาได้เลยอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่แบบไม่น่าเชื่อเลยครับ และสุดท้ายปัญหาของ Sacramento Kings ก็คือสัญญามูลค่ามหาศาลของแซคลาวีนเนี่ยแหละครับ ปีนี้แซคลาวีนรับ 43 ล้าน
ค่ะ
ปีหน้ารับ 46 ล้าน ปีสุดท้ายของสัญญามี Play Option รับ 48.9 ล้านเหรียญ มันขยับยากมาก เพื่อนๆลองคิดดูนะ ขนาดชิคาโกบูลส์เนี่ย ที่แซคลาวินฟอร์มดี ยังขยับแทบจะไม่ได้เลย และ Sacramento Kings จะเอาใครจะเอาเดมาไปเทรดแลกอะไรในอนาคตมันมองไม่ออกจริงๆครับ ดังนั้นสิ่งที่ทาง Sacramento Kings ทำได้ดีที่สุดก็คือภาวนา ภาวนาให้สภาพร่างกายของแซคลาวีนเนี่ยดี เล่นลงสนามต่อเนื่องร่วมกับโดเมนทัสซาโบนิสร่วมกับเดมาเดโรซันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นพิจารณาจากหลายต่อหลายเรื่องนะครับที่คิดเอาไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมูลค่าของสิทธิ์ดราฟที่ได้มา ความลงตัวในการเล่นกับ roster ที่มีอยู่ หรือว่าจะเป็นอนาคตของพวกเขาเนี่ยโดยเฉพาะปัญหาการเล่นเกมรับอีก มันสร้างความปวดหัวมากนะครับ คาดว่าแฟนๆ ของ Sacramento Kings เนี่ยไม่น่าจะโอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้น และสุดท้ายเนี่ยโดยเฉพาะมูลค่าที่มหาศาลเหลือเกินของสัญญาแซคลาวีน มันยากมากๆนะครับ ดังนั้นการเทรดครั้งนี้ของ Sacramento Kings ขอให้เกรด D Dog ครับ
ตอนแรกเนี่ยฟังอยู่แล้วก็ลุ้นอยู่ค่ะเพื่อนๆนึกว่าเอมิเน่จะให้เกรด FC
เอ๊ะมันก็โหดไปนะ
คือเพราะว่า คือว่าเราฟังดูแล้วแบบปวดหัวจริงๆค่ะแล้วตามข่าวนะคะทาง Sacramento Kings เขาก็ออกมาบอกแล้วค่ะว่าเขาจะใช้มาลิกมังเนี่ยแหละเป็นตัว run เกมบุกหลักนะคะแล้วเพื่อคิดดูสิคะมังกับแซค ลาวีนเนี่ยคู่ backcourt และเกมรับจะออกมาเป็นรูปไหนจะเป็นอย่างไรกันคะเนี่ยคิดแล้วตูนก็เหนื่อยแทนจริงอ่ะเรามารอลุ้นผลงานของ
อืม อืม
Sacramento Kings อีกทีนึงนะคะว่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรค่ะแต่อย่างที่มินเอบอกจริงๆนะคะคือพอเวลาเรามานั่งคิดดูแล้วจากการเทรดครั้งนี้ทั้งหมดทั้งปวงแล้ว Kings เนี่ยไม่ได้ดูดีขึ้นไม่ได้ดูมีลุ้นแชมป์มากขึ้นเลยนะไม่ต่างอะไรกับที่มีดีแอรอนฟ็อกซ์เลยดีแอรอนฟ็อกซ์จะอยู่หรือจะไปเนี่ยมันไม่ได้สร้างความแตกต่างเลยอ่ะเดี๋ยวเรามารอฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆในคอมเมนต์กันแล้วก็ขยับไปค่ะทีมสุดท้ายเลยค่ะนั่นก็คือ
อืม
San Antonio Spurs นะคะ Fox ไปร่วมงานกับเวมบี้ค่ะหมาป่าไปร่วมงานกับเอเลี่ยนเป็นอย่างไรคะมิเน่
ในส่วนของ San Antonio Spurs นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมองรายละเอียดในการเทรดทั้งหมดแล้วเนี่ยเท่ากับว่า Spurs เสียสิทธิ์รับรอบแรกไป4สิทธิ์สิทธิ์รับรอบ2อีก2สิทธิ์พอฟังแบบนี้แล้วดูมันเยอะมากๆเลยแต่อย่างที่บอกว่ามูลค่าของสิทธิ์รับที่เสียไปมันไม่ได้เยอะมากจะมีอยู่แค่เรื่องเดียวก็คือสิทธิ์รับปี 2031 ที่ได้มาจาก T-Wolf อันนี้เนี่ยอาจจะน่าเสียดายหน่อยแต่ก็ช่วยไม่ได้ครับเพราะว่าการได้ De'Aaron Fox มามันสำคัญมากกว่าและที่ไม่ต้องกังวลมากไปขนาดนั้นนะครับเพราะว่าทาง Spurs เองเนี่ยยังมีสิทธิ์รับรอบแรกเหลืออีกเพียบยังสามารถใช้ในการเทรดต่อไปสร้างทีมรอบๆต่อไปรอบๆตัวของเวมบี้ได้อย่างสบายๆและมากไปกว่านั้นการที่พวกเขาได้ De'Aaron Fox เข้ามาร่วมทีมโดยที่ไม่ต้องเสียผู้เล่นอายุน้อยพรสวรรค์สูงทั้งหลายเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเดวิน แวสเซล เคลดอน จอห์นสันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสเตฟอน แคสเซิลอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ชนะจริงๆเท่ากับว่าทาง spurs เนี่ยยังมีทัพเสริมยังมี depth เอาไว้ใช้งานอีกเพียบแซคคอลลินที่เสียไปถือว่าเป็นผู้เล่นที่โอเคนะครับแต่สามารถหาทดแทนได้เช่นเดียวกับเทรโจนนะครับเทรโจนเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ดีมีอนาคตสามารถพัฒนาได้ดีเหมือนพี่ชายของเขาอย่างที่บอกแต่ว่าการที่ทางทีมได้ดีแอรอนฟ็อกซ์เข้ามาร่วมกับคริสพอลแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นครับที่จะต้องใช้งานเทรโจนขืนเทรโจนอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะมีโอกาสในการลงสนามแล้วก็บทบาทในการเล่นน้อยอยู่ดีไม่มีความจำเป็นครับ ดังนั้นหลังจากนี้สิ่งที่ทาง San Antonio Spurs จะต้องโฟกัสนะครับนั่นคือเรื่องของการเล่นร่วมกันระหว่าง De'Aaron Fox กับ Wemby อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องต่อไปก็คือเรื่องสัญญาของ De'Aaron Fox ขอเรื่องมาที่เรื่องของสัญญากันก่อนการที่ทาง spurs ยอมเสียสิทธิ์รับรอบแรกสิทธิ์รับรอบ2แล้วก็ผู้เล่นเยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับ เขาต้องมั่นใจแล้วล่ะว่าหลังจากนี้ทาง De'Aaron Fox ยังไงก็ต้องเซ็นสัญญาอยู่กับทีมต่อไปและอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆก่อนหน้านี้นะครับว่าการที่ Fox ปฏิเสธยังไม่ต่อสัญญากับ Sacramento Kings ที่ก็มหาศาลและเขาก็เสนอสัญญาให้เจ้าตัวก็ต้องมองหาทีมถ้าเกิดจะมีการเทรดจริงๆเขาก็บอกเลยว่าเขาอยากจะมาอยู่กับ spurs ลึกๆแล้วจุดหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าทาง spurs มีพื้นที่เงินมากพอที่จะให้เงินมูลค่ามหาศาลกับตัวเขาทาง De'Aaron Fox เนี่ยมี Rich Paul นะครับเป็นคนดูแล Rich Paul ทุกคนทราบกันดีว่าเป็นเอเจนต์ที่มี power แค่ไหนใน NBA เขาไม่ปล่อยให้ลูกค้าของเขาเนี่ยพลาดโอกาสอย่างแน่นอน การที่ De'Aaron Fox ตัดสินใจแล้วก็เทรดมาในครั้งนี้ก่อนเส้นตายการเทรดนะครับ มันมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ 6 เดือน ช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยแหละ De'Aaron Fox จะมีสิทธิ์ renegotiation สัญญาของตัวเขานะครับ สัญญาปีสุดท้ายของ De'Aaron Fox อยู่ที่ 37.1 ล้านเหรียญ เขาสามารถตกลงเจรจากันใหม่ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเงินเข้าไปเป็น 46.4 ล้านเหรียญ แล้วก็เซ็นเพิ่มไปอีก 4 ปี max contract 229 ล้านเหรียญ นั่นหมายความว่าทั้งหมดทั้งปวงรวมแล้วเนี่ยก็เป็นมูลค่า 275 ล้านเหรียญมหาศาลมากๆ renegotiation contract แบบนี้นะครับ เพื่อนๆไปดูตัวอย่างได้ของ Lauri Markkanen ที่ยูทาห์แจ๊สให้ เป็นลักษณะเดียวกันเลยครับ มหาศาลจริง ๆ จุดนี้เนี่ยถึงบอกกับเพื่อนๆนะครับว่า จะเก่งแค่ไหนจะมาดีแค่ไหนก็แล้วแต่แข่งอะไรก็แข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนาไม่ได้ เรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นช่วง
ค่ะ
timing เป็นจังหวะที่มันลงตัวจริงๆนะครับ ไม่อย่างนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เลย
สุดยอดเลยจริงๆนะคะ สัญญามหาศาลกำลังรอ De'Aaron Fox อยู่เลยค่ะ
ใช่ เรื่องต่อไปเนี่ยนะครับอย่างที่บอกเรื่องการเล่นร่วมกันระหว่าง De'Aaron Fox กับ Wemby จุดนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ส่วนตัวมองเลยว่าเราน่าจะได้เห็น De'Aaron Fox ในเวอร์ชั่นที่สุดยอดมากๆ
อือฮึ
อาจจะเป็นหมาป่าที่โอ้โหน่าเกรงขามมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็เป็นไปได้ คือ Fox เนี่ยมีความรวดเร็วอยู่แล้วทุกคนทราบกันดี
อ่าฮะ
การเล่นเกมสวนกลับเร็วไม่ต้องห่วง การทะลวงทำแต้มตีโซนแตกเนี่ยจุดนี้เนี่ยเป็นปัญหาของ spurs ปัญหาเหล่านี้ก็จะหายไปพอมี De'Aaron Fox เขาสามารถสร้างจังหวะในการยิง 2 คะแนนของตัวเองนะครับเคาะๆขึ้นไปแล้วก็ take ยิงเนี่ย 46%นะครับ
อือฮึ
หรือว่าจะข้ามเข้าไปแล้วก็ floater อันนี้ 50%นะครับ หรือว่าจะเป็นจังหวะหาจังหวะสร้างจังหวะ step back ยิง 3 คะแนนของตัวเอง อันนี้ 35 36%ไม่ธรรมดาทั้งสิ้น มากไปกว่านั้นครับ อย่าลืมนะครับว่า De'Aaron Fox เนี่ยเคยได้รับรางวัล Clutch Player of the Year มาแล้วนะครับ จังหวะบีบๆ จังหวะยากๆ จังหวะที่ทีมต้องการแต้มช่วงท้ายเกม จังหวะ winning shot ต่างๆ เนี่ย De'Aaron Fox จัดให้มาแล้ว ดังนั้นมันจะลงตัวแล้วก็ครบเครื่องมากๆ ระหว่างนี้ในส่วนของเวมบี้เนี่ยไม่ต้องห่วง นับวันนับวันมีแต่จะน่ากลัวกลายเป็นเอเลี่ยนขั้นกว่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ อืม
น่ากลัวมากๆเลย กลายเป็น combination ที่น่ากลัวต่อเนื่องได้อีกหลายต่อหลายปีมากๆ ดังนั้นด้วย combination ของ De'Aaron Fox กับเวมบี้อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดทั้งสองคนไม่เจออาการบาดเจ็บหนักใดๆรบกวนเล่นงาน เชื่อเหลือเกินว่าเขาทั้งคู่จะสามารถทำให้ spurs กลับมาพังอาจได้อย่างแน่นอน ประกอบกับสิ่งที่ทั้งทีมมีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิ์ draft นะครับแล้วก็องค์ประกอบต่างๆ ถ้าเกิดขยับปรับเปลี่ยนเสริมให้กับ 2 คนนี้ดีๆ ต่อไปในอนาคต แชมป์จะไปไหนครับทำได้อย่างแน่นอนครับ จะช้าจะเร็วแค่นั้นเองมารอติดตามชมไปด้วยกัน ดังนั้นการเทรดครั้งนี้ของ San Antonio Spurs ให้เกรด A เลยครับ
สุดยอดจริงค่ะเป็นอีกการเทรดหนึ่งนะคะที่แอดมินเอก็ตื่นเต้นเหลือเกินเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆตื่นเต้นเหมือนแอดมินเอไหม หรือน้องๆ ตอนนี้นะคะ ที่เพิ่งจะแบบมาดู NBA แล้วไม่รู้จะเชียร์ทีมไหนดีนะ แนะนำให้เชียร์ San Antonio Spurs เลยค่ะเพื่อนๆคู่
ใช่
combination ค่ะ หมาป่ากับเอเลี่ยน
โอ้โห
และอนาคตเนี่ยยังอีกยาวไกลค่ะ แล้วได้แบบเฮมีแชมป์แน่ๆค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือเจของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ